สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนวันนักดีลำนำบทที่หนึ่งเจ้าเนื้ออ่อนเอ้ยนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือวันนักดีลำนำขึ้นมาค่ะเล่มน,นี้นะคะจากนั้นหลังจากที่เราอ่านแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะภาษาไปด้วยกันค่ะพร้อมหรือยังคะเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะบทที่หนึ่ง เจ้าเนื้ออ่อนเอย่ยฉันรักแม่แม่รักฉันก่อนนอนทุกวันแม่ร้องเพลงให้ฟังเจ้าเนื้อละมุนเจ้าเนื้อละมุนเอย่ยเก็บดอกพิกุลบานเย็นเก็บมาร้อยกองให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ยเจ้าเนื้ออ่อนเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยอ่อนแม่จะกินนมแม่อุ้มเจ้าออกชมกินนมแล้วนอนเปลเอ่ยเพลงของแม่จับใจฉันจำได้ทุกคำทุกคืนทุกคำ่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ยชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่นข้อหนึ่งบอกให้รู้ว่าหนูรักใครแล้วทำท่าหัวใจประกอบฉันรักปู่ฉันรักย่าฉันรักตาฉันรักยาย ฉันรักพ่อฉันรักแม่ฉันรักคูฉันรักลุงฉันรักป้าฉันรักนาฉันรักอาฉันรักพี่ฉันรักน้องฉันรักเพื่อน ข้อ2เรามาลองส่งเสียงร้องลองทำท่าลองร้องเพลงลองร้องไห้ลองร้องรำลองร้องตักโกนล,ลองร้องเบาๆลองร้องกอมข้อ3 เด็กน้อยเนื้อละมุนเจ้าเนื้ออุ่นแม่อุ้มชูเนื้ออ,อ่อนอ้อนหน้าดูแม่รักหนูเท่าดวงใจลองจับเนื้อของหนูแล้วบอกให้รู้ว่าเป็นอย่างไรอ่อ,อนอุ่นละมุนหรือไม่แล้วลองเปลี่ยนไปจับสิ่งอื่นดูเด็กๆลองจับ เนื้อของเด็กๆด,ดูสิคะว่าเป็นยังไงจับผิวหนังของตัวเองนุ่มไหมคะอ่ออนแล้วมุนไหมคะแล้วแบบฝึกนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆลองไปจับสิ่งอื่นดูเป็นการสัมผัสนะคะถ้าเราไปจับก้อนหินก้อนหินเป็นยังไงคะอ่ามีลกักษณะแข็งใช่ไหมคะถ้าจับสำลีเป็นยังไงคะอ่อนนุ่มใบไม้ล่ะคะ พื้นผิวเป็นยังไงหยาบใช่ไหมคะแล้วน้ําแข็งเป็นยังไงคะเย็นอ,อันนี้คือการสัมผัสนะคะต่อไปค่ะข้อที่4ดอกไม้มีหลายชนิดมาช่วยกันคิดบอกชื่อดอกไม้ดอกพิกุลหอมชื่นใจรู้จักดอกไม้อะไรอีกบ้าง ช่วยกันบอกมาอนอกจากดอกพิกุลที่อยู่ในบทร้องเมื่อกี้แล้วที่เราอ่านไปเด็ก,ดกๆรู้จักดอกไม้อะไรบ้างคะอยู่ในตัวอย่างที่เขาให้ดูมีดอกจำปีดอกมะลิดอกกุหลาบแล้วก็ดอกบัวข้อ5ค่ะเรามาเล่นเลี้ยงน้องกันพี่อุ้มน้อง พี่ปอบน้องพี่ร้องเพลงกล่อมน้องน้องนอนหลับแล้วหลังจากที่เราอ่านบทที่หนึ่งเจ้าเนื้อละมูลเอยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหน้า66สไปพร้อมกันค่ะเด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษา,าขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดแบบฝึกหัดหน้าห6สค่ะ ข้อที่8ค่ะอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่องอ่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านหนังสือเรียนวรนณคดีลำนำบทที่1เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอวยเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะคะคำที่1ที่เขากำหนดให้ค่ะร้องเพลงแม่เปรนอนฉันข้อที่1อันนี้คือรูปใครคะเก่งมากค่ะแม่รัก ใครคะฉันข้อที่สองคะ่ะฉันนอนอะไรคะเพลยอม,มากข้อที่สมแม่ทำอะไรคะร้องเพลงให้ฉันฟังก่อนนอนเก่งมากเลยคะ่ะต่อไปคะ่ะข้อที่9ฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพเรามาอ่านคำก่อนนะคะ ร้องไห้ร้องรำร้องเพลงร้องกอมร้องตะโกนก่อนนอนฉันชอบอ่ะภาพเด็กคนนี้เขากำลังทำอะไรคะร้องเพลงค่ะแต่ไม่ชอบร้องอะไรคะร้องไห้ก่อนนอนฉันชอบร้องรำแต่ไม่ชอบ ร้องตะโกนก่อนนอนชั้นทำอะไรคะร้องกอมน้องนอนเปเก่งมากค่ะอ่านเด็กๆเ,เปิดแบบฝึกหัดหน้า68นะคะหน้านี้เมื่อกี้ที่คุณครูพาอ่านว่าชั้นรักใครบ้างนะคะเขาบอกให้เด็กๆเ,เขียนชื่อคนที่หนูรักว่าหนูรักใครบ้างเอยอ่า อันนี้คุณครูอุ้ยจะยกตัวอย่างมาให้ดูนะลูกนะสมมุติหนูรักแม่เด็กๆก็เขียนคําว่าแม่ลงไปนะคะ,ะเด็กๆรักคุณพ่อก็เขียนไปนะคะ,ะบางคนอาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะหรือเด็กๆรักเพื่อนชื่ออะไรก็เขียนลงไปก็ได้นะอันนี้ตัวอย่างคุณครูอุ้ยเขียนมาให้ว่ามีแม่มีพ่อมีพี่มีน้อง มีเพื่อนแล้วก็มีครูนะคะเด็กๆเ,เขียนแตกต่างจากคุณครูได้นะคะต่อไปค่ะข้อ11บวาดภาพคนสตัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุดมานะคะแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามเช่นเด็กๆบางคนอาจรักคุณแม่มากก็วาดภาพคุณแม่มานะคะแล้วก็ระบายสีหรืออาจจะมี จ้าเหมียวสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆรักมากเด็กๆก็วาดมาก็ได้นะคะหรืออาจเป็นสิ่งของที่เด็กๆรักมากเช่นตุ๊กตาหรือของเล่นอะไรที่เด็กๆรักมากให้เลือกวาดมานะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า มาซิมาเรียงเลขตามถอยหลังอย่านับข้ามห้าสี่สามสองและหนึ่งยมมากค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเวลาเขียนหัวพยัญชนะพยายามเขียนหัวให้กลมถ้าเด็กๆเขียนหัวพยัญชนะกลมตัวหนังสือเด็กๆก็จะสวยค่ะวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ